ไอ้เหี้ยน้ำตาลไหมมันคาราเมลคาราเมลหรอก
ยังไม่เคยเดินตลาดเลยเดินตลาด
เดินนะ
ยังไม่เคยเดินเลย
อืม น้ำเอ๋ยพระเจ้า ว้าว
ลองเดินดู
เสร็จนะปุ๊บเราต้องขายตลาดเนาะ
ก็ยังไม่ได้ขายไง
ไม่ได้ขาย